สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาไกด์ mechanic raid จุติใหม่ ตัวนี้คาโรวาน เลเวล 80 เป็นบอสสายน้ำแข็ง แต่ว่ารูปแบบการโจมตีของมันจะมีทั้งน้ำแข็งแล้วก็ Chaos นะครับ ทำ Chaos เยอะๆ ทำต้านน้ำแข็งเยอะๆ ถ้ามีการแช่แข็งด้วยก็จะดีมากในการเล่น แน่นอนว่า ก่อนจะลง จะต้อง มีความสมบูรณ์ของกระจกเงาถึง 100% ถึงจะลงแล้วได้ของ ส่วนความสมบูรณ์นี้ ลง ไปลุย monster ตาม map ก็จะได้มาครับ ครบ100เมื่อไหร่ก็ลงได้ raid เปิด 2 รอบ 5 โมงเช้ากับ 1 ทุ่ม เปิดยาวนาน 3 ชั่วโมง นับรอบละ 3 ชั่วโมง โอเค ถ้ายังไงไปชม mechanic กันเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับตอนเริ่มนะ เริ่มสู้คาโรวานเลยเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งสิ่งที่ต้องทำนะ2อย่างคืออย่าเพิ่งโจมตี อย่างที่2ก็อย่าเพิ่งเข้าไปให้มันเห็นนะเพราะว่า เมื่อคาโรวานมันเห็นใครก็ตามเป็นคนแรก หรือใครก็ตามที่โจมตีมันคนแรก มันจะเข้าเฟสแรกก็คือดูด มันจะมีวง chaos เป็นแบบเป็นวงอะ วงหุบเข้าหุบออก แล้วมันจะดูดเราเข้าไปนะครับแล้วเป็นความเสียหาย chaos ซึ่งแรงมาก บางคนโดนทีเดียวตาย บางคนก็ 2-3 ครั้ง แล้วแต่ว่าถึกแค่ไหนการ chaos มากแค่ไหน ดังนั้นดูว่าให้เพื่อนคนไหนที่เขาสามารถนำได้นะครับ ให้เขาไปให้บอสเห็นก่อน หรือเปิดก่อน เดินไปก่อนหรือยิงก่อน แล้วก็นำบอสเดินไปในทิศทางใดก็ตาม วงกว้างๆนะครับ ส่วนเราเนี่ยเราจะอยู่ที่ ท้ายแถวหางแถวอยู่ด้านหลัง แล้วในระหว่างที่บอสมันทำ phase นี้เนี่ย มันจะ summon ลูกออกมาครับ เราไม่จำเป็นต้องตีบอสในตอนนี้ เราตีลูกครับ ตีลูกคือดีสุดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำ damage บอสตอนหลัง เพราะว่ายังไง เรามีเวลาให้ทำครับ พอเสร็จตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เคลียร์ลูก บอสจะกระทืบนะครับ กระทืบไหมกระทืบ ตัว นะครับ ตัว สี นี่เงี้ยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นแฉกมาเนี่ย1 2 3 4 5แฉกเนี่ยตัวเนี้ยนะ5หรือ6แฉกตรงเนี้ย ไอ้ท่ากระทืบเนี้ยมาทำให้ติดแข็งครับ แล้วมันก็จะปล่อยลูก กลมๆเนี่ยมาตามแนวที่มันทำแฉกมาเมื่อกี้แหละ เอาไว้สำหรับซัดใส่คนที่ติดแข็ง ก็ไม่ได้บังคับตายนะครับ แต่ก็เจ็บมาก ถ้าใครบางๆก็ตายเลย เราแก้ได้ด้วยการที่ไปบล็อกลูกบอลให้เพื่อนครับ เหมือนที่เราเคยเล่นไอตัวคาโรวานเนี่ยที่มันเป็น raid boss ตอนมันเลเวลแค่50อะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเสกลูกมา มีการทำคลื่นกระแทก นิดๆหน่อยๆซึ่งมันไม่ได้เจ็บมากนะแต่ถ้าเกิดว่าใครโดนแบบเล็กๆน้อยๆนี้แล้วตายเนี่ยก็ลำบากอันนี้ phase ที่สำคัญบอสจะใช้ท่านี้เรื่อยๆ มันจะเป็นช่วงของ damage ที่รุนแรงมากก่อนที่บอสจะใช้ท่านี้มันจะดูดครับมันจะดูดก่อนทีนึง ในการดูดเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือถ้าเกิดว่าคุณยืนอยู่ติดฉากติดผนัง คุณดูดไม่เข้า ก็ตายแน่นอนเพราะว่า โซนนะครับโซนดูตามเมาส์ในโซนที่ปลอดภัยเนี่ยมันจะเป็นโซนแค่โดนัทตรงเนี้ยเนี่ยแค่เนี้ย โซนปลอดภัยโซนใกล้บอสตรงนี้ตายแน่นอนโซนหลังจากนี้ตายแน่นอน ดังนั้นก่อนบอสจะเข้าทันเนี่ยมันจะทำการดูดเราเข้าไปครับดูดฟึดดูดแค่เรานะไม่ได้ดูดลูกน้อง ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนที่จังหวะบอสมันดูดแล้วเราติดแง่งหินแง่งอะไรก็ตามแง่งของฉากเราจะไม่โดนดูดแล้วก็ตายแน่นอน หรือ ถ้าเราเคลียร์ลูกไม่ทันแล้วลูกมันมารุมมาตุ้มอยู่กับเราเนี่ยแล้วมันมาบล็อกไม่ให้เราโดนดูด เราก็ไม่สามารถโดนดูดเข้าไปก็ตายอยู่โซนนอกนะครับ ตรงนี้ผมอยากจะฝากนิดนึงถ้าโดนดูดนะถ้าโดนดูดให้เดินออกมาครับเดินออกมา safe สุดหลายคนโดนดูดแล้วใช้กลิ้งหรือใช้โดดหรือใช้ว้าออกมาเนี่ยมันจะบางทีออกมาไกลไปแล้วมันจะโดนวงนอกตรงนี้แล้วตายครับเพราะมันวงมันเจ็บมาก หลังจากนี้เนี่ยบอสจะมองมันไม่บอกครับว่ามองใครเราต้องสังเกตเองบอสจะมองคนที่ทำ damage สูงสุดของมันในขณะนั้น แล้วทุบเป็นรูปพัด โดนทีเดียวตาย ดังนั้นคนที่รู้ว่าไม่โดนเล็งก็แอบแอบไว้ส่วนคนที่รู้ว่าโดนเล็งก็ ไปปล่อยลูกพัดทิ้งไว้ที่อื่นอ่ะแล้วตัวเองก็ต้องรีบหลบด้วยครับ เนี่ยตุ้ม เสร็จแล้วเราก็ทำ damage ต่อ สภาพจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเลือดบอสจะเหลือประมาณสักน่าจะ 55% มันก็จะเข้า phase ลูกแก้ว อันนี้บอสก็จะเข้าสู่การ ดูด ถ้าเห็นบอสมันเริ่มจับท้องเมื่อไหร่มันจะดูดนะ ซึ่งไอการดูดเนี่ยมันเดินเร็วกว่าเรานะบอสเดินเร็วกว่าเรานะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ท่ากลิ้งท่ากระโดดท่า blink อะไรก็ตามสำหรับใครที่โดนตาม แล้วก็อย่าไปอยู่ด้านหน้าเด็ดขาดเพราะตายครับ อันนี้บอสก็เหมือนเดิมครับดูดแล้วเป็นรูปพัด อันนี้วงแฉกแช่แข็งแล้วก็ตามด้วยบอล นี่ครับอันเนี้ย ตรงนี้เป็น trick นะครับหลังจากเนี้ย บอสจะเข้าสู่ phase ลูกแก้ว phase ลูกแก้วมันจะมีลูกแก้ว chaos เต็มไปหมดเลย ผมนำเสนอนะให้มายืนอยู่โซนด้านล่างตรงนี้เพราะว่า มันเป็นจุดที่ มุมมองเราอะมุมมองของเราครับมันมองได้ทั่วถึง เราจะเห็นบอลมาจากซ้ายขวาเพราะว่าลูกบอลเนี่ยมันจะมีลูกบอลระยะใกล้บอสระยะกลางบอสแล้วก็ระยะไกลบอส ลูกบอลมันจะมีทั้งวิ่งจากขวาไปซ้ายแล้วก็จากซ้ายไปขวา สำหรับผมซึ่งมีกัน chaos แค่ 20% เวลาโดนลูกบอลทีนึงเนี่ยมันจะโดนฮิตละประมาณ 2,500 แล้วลูกบอลเนี่ยมันจะมี รัศมี damage ของลูกบอลแล้วก็มีตัวลูกบอลเอง ถ้าเราโดนลูกบอล1ฮิตแบบเต็มๆเนี่ยถ้ามันลากผ่านไปเนี่ยอย่างน้อยๆก็โดน2ฮิตครับบางทีก็3ฮิต อันนี้เราจะมายืนรอแล้วครับ phase ลูกบอลเป็น phase ที่ทำให้คนตายเยอะที่สุดครับเพราะว่า มันดูยากนิดนึง นี่ครับนี่คือลูกบอลขอบๆเนี่ยจะมี damage 1ฮิตแล้วนะแล้วถ้าโดนไอ้ลูกกลมๆด้วยเนี่ยตรงกลางด้วยก็จะเป็นอีก1ฮิตครับ ถ้าเดินเฉียวๆก็จะโดนฮิตเดียวถ้าใครโดนเต็มๆก็คือ2ฮิตเลย ในลักษณะของลูกบอลนะครับ ที่ผมเลือกมายืนตรงนี้ถ้าเกิดเจอแบบนี้นะลูกบอล4ทิศอย่างนี้นะครับ มันจะลูกเนี้ยจะไปก่อนแล้วลูกเนี้ยจะมาทางนี้แล้วเราจะมีช่องว่างให้วิ่งครับ เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็งไว้ว่ามันจะมาแบบนี้นะแล้วมันกลับบีบเข้าหากันอ่ะแสดงว่า หลูบลูกบอลวิ่งง่ายอ่ะมันไม่ใช่ตรงนี้ เราก็ต้องหลบเอาตามสภาพอะครับ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้ามียาวิ่งให้กดครับยาวิ่งตรงนี้ต้องใช้ เสร็จแล้วนะครับพอไอ้ลูกบอลเสร็จเนี่ยเสร็จ ให้รีบเลยนะ คนที่รู้ตัวว่าบอสเล็งอะ damage สูงสุดหรืออะไรก็ตามที่รู้ว่าบอสเล็งคนนี้แน่ๆนะครับจะต้องวิ่งมาที่นี่ครับ จำเป็นนะจำเป็นต้องวิ่งมาที่นี่เพราะว่าต่อไปนี้บอสมันจะสร้างพื้นระเบิด แล้วถ้าเกิดว่าบอสอยู่กลางฉากพื้นระเบิดมันจะเต็มฉากไปหมดเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบอสอยู่ที่นี่อยู่ตรงมุมนี้เนี่ย บอส พื้นที่ระเบิดเนี่ยมันจะซุ่มๆอยู่แถวนี้แล้วก็เลยออกไปหน่อยๆซึ่งมันจะทำให้เราเก็บ ได้ง่ายขึ้นวิธีเก็บก็คือแค่วิ่งไปเหยียบครับเหยียบให้ทันก่อนมันจะ เอามือ มาแปะกันอะแบบเนี้ย พอมันแปะกันอย่างนี้ปั๊บ ไอ้ลูกพื้นที่เหลือเนี่ยมันจะระเบิด แล้วจะทำให้เราตายครับ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บมันจะเล่น phase ธรรมดาไปนิดนึงแล้วก็จะเล่น phase ดูดเข้าแล้วเป็นโดนัทอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิด damage ของปาร์ตี้เราสูงมาก phase ดูดเข้าแล้วโดนัทเนี่ยจะถูกข้าม มีเรื่องที่ต้องแจ้งอีกนิดนึง เฟดโดนัทนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบตอนมันใช้นะ ปึ๊บเนี่ยใช้ละเฟดโดนัทรอบนี้ จังหวะในการที่มันจะทำลูกพัดอะปึ้งอะจังหวะปึ้งทุบพื้นอะจะเร็วกว่าเดิมนะดังนั้นใครที่เป็นคนล่อ เตรียมตัวหนีให้ไวเพราะว่ามันจะเร็วกว่าเดิม1จังหวะ จบตรงนี้เห็นบอสโดดขึ้นแล้วทิ่มลงไหมครับ ตรงนี้จะเป็นบังคับแข็งครับบังคับแช่แข็งเป็น10วินาทีเลยเห็นไหมครับวงตุ้มใครที่ไม่มีแช่แข็งหรือไม่มียาแก้แช่แข็งรีบหนีครับรีบหนีแล้วรีบกลับเข้ามาคืน นี่บอสอ้ามืออย่างนี้อันนี้คือเฟสที่ค่อนข้างยากแล้วล่ะผมว่ายากไม่แพ้ลูกแก้วละ ตรงนี้เนี่ย ผมใช้วิธีนัดกันเพราะว่าเราเล่นกันใน Discord เราก็จะบอกว่าเอ้ย นายคนนี้รับผิดชอบฝั่งซ้ายคนนี้รับผิดชอบฝั่งขวาคนนี้รับผิดชอบติดบอสคนที่ถึกที่สุด มีพลังเยอะมีของดีมีเลือดเยอะให้รับผิดชอบ เหยียบวงที่มันอยู่ใกล้บอสครับเพราะว่าวงที่อยู่ใกล้บอสมีเยอะมากนะครับแล้วเห็นไหมว่าทุกๆครั้งที่เราเหยียบ ลูกบอลเนี่ยเหยียบเนี่ยนะครับมันจะมี damage เห็นไหมครับทุกๆครั้งที่เราเหยียบไอ้วงเนี่ยมันจะมี damage แล้วคนที่เหยียบวงนอกเนี่ยมันจะมีไม่เยอะมันจะประมาณ7 8 5 4 5 6 วงมันก็พอได้แต่ วงที่มันอยู่ติดบอสอะครับมันจะมีเป็นพืชเป็น10วงเลย บางทีเราเหยียบพืช10วงเนี่ยเลือดหาย 3,000 4,000 คนเลือดน้อยทำไม่ได้นะครับต้องให้คนที่ถึกๆเป็นคนรับผิดชอบที่มันวงที่มันอยู่ใกล้ๆบอส ถ้าเหยียบหมด รอดเหลือสักหนึ่งวงก็รอดครับแต่ถ้ามากกว่านั้นตายหมด หลังจากนั้นบอสมันก็จะมีท่าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแต่ก็ไม่ได้อันตรายมากครับ เนี่ยอันนี้ก็ดูดนอกนั้นก็ จะมีการลูกแก้วอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการ ให้เราเหยียบวงอีกรอบหนึ่งหรืออาจจะ2รอบแล้วแต่ว่าจากนี้ไปเราจะข้ามมาได้เร็วแค่ไหนครับ อันนี้ก็ลูกแก้วอีกรอบหนึ่ง อันนี้แบบนี้ง่ายอย่างเงี้ย เสร็จแล้วครับเมื่อกี้สักครู่เห็นไหมครับว่าพวกผมชักบอสมาที่นี่เหมือนเดิมเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะเอาลงไหมหรือไม่ประมาทว่าเถอะก็เอามากลับมาไว้ที่เดิมเสร็จแล้วก็ผ่านนะครับนี่เรียบร้อยรับรางวัล ก็ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองไปเล่นดูฝึกให้มันชำนาญถ้ามีกันน้ำแข็งกัน chaos ก็จะดีกันได้เยอะๆนะก็จะดีมากๆครับ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็พยายามหลบมาได้แล้วกัน งั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หินแน่เลยตอนดูดอะ เริ่มมีหวังเริ่มมีหวังนะเห็นไหมเขาเริ่มใจแล้ว
เริ่มมีหวังแล้ว เริ่มเป็นงานกันหมดแล้วผ่านแน่เอ้ย
เริ่มแล้ว หนึ่ง
ไอ้เหี้ยร้อยไอ้เหี้ยร้อยหน้าฟ้า
รอถอย
ตายเหมือนเดิมไอ้
ตาย
ตาย
เวน
อีกแล้ว
ตายฟ้าตาย
ตายอีกแล้วไอ้ยี่นี่มีหน้าที่เดียวคือมาตายตอนโดนทุบนี่แค่นั้นแหละ
โอเคแต่สามเสาหลักยังอยู่ครบ
ใช่ครบเลยครบเลย5 คนเดิม
เอ้าทำไมกูกดตีไม่ได้เอาได้ละ
อยู่5 คนครบเลย โอ้เสียวสัตว์เมื่อกี้แม่งโหยเอ้ยถ้ากูรอดจะชนะแล้วเลือดมันเหลือนิดเดียวเอง
ใช่ใช่
จริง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 แต่ไม่เดียว
มันไม่มีตัวหลบช่วยมันไม่มีตัวล่อมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ระวังระวังระวังดูด เอ้ยอย่าหนี
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มันลอกกันไม่เป็นไงเมื่อกี้กระโดดหลบไม่ได้ทุกทีพี่เป็นคนกระโดดหลบไง เกือบแล้วไอ้ยี่โดนอะไรตายยังไม่รู้เลยระวังนะไอ้เฟรมรอบเนี้ย ผ่านไม่ได้นะไม่รู้เล็งใครเอามันเล็งพี่มันเล็งพี่ถอยโอเคสวยรอดหมดรอดหมดจบแล้วเข้ากระจกอันนี้กระจกเดี๋ยวผมเรื่องพลังนะผมไม่รู้เลยตอนเนี้ยถึงมันอยู่ตรงไหนอะ
เล็งพี่เล็งพี่เล็งพี่
โอเคเรื่องพลังแหละน่าจะได้อยู่
ผมจะวัดข้างล่างนี่แหละเมื่อกี้มันไม่ใช่เฟสนี้แต่ว่าผมวิ่งข้างล่างเนียนกว่าเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองดู แถวเนี้ยแหละมันน่าอยู่แถวเนี้ยแหละ เราดูหน้างานสวยสวยใช่ใช่มันอยู่ตรงนี้ สวยไป
ตามมาจ้าตามกันมาจ้า
สวยรอดแล้วลูกสุดท้ายระวังตัดนะมันตัดหน้าโอเคโอเคมาข้างล่างมาข้างล่าง
ข้างล่างล่างล่างนัดพบนัดพบนัดพบ
สวย perfect ไปอยู่ริมนู้นเลย
คุณเมย์จะอยู่ขวาใช่ไหม
ไหนไหนไหน
อ๋อเดี๋ยวผมอยู่ขวาอยู่ขวา
โอเคผมจะ
เอาซ้ายนะซ้ายซ้ายดูซ้ายนะ
standby ซ้ายเลย ระวังนะอยู่สุดไม่ได้นะครับให้มันดูดนิดนึง
อ่า
เออกึ่งนิดนึงพี่เวียงกึ่งนิดนึงพี่เวียงกึ่งนิดนึง
ไม่งั้นมันจะ ประมาณนี้มั้ง นี่บอกนี่เนี่ยผมสุดแล้วนะเต็มที่แล้ว
โอเคเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่
ตึงเว้ย
ไม่
โอ้โหเฟรมเจออย่างนี้เข้าไปโอ้ยทันเว้ยเฮ้ย
ทัน
ทัน
มัน
ไอ้เหี้ยไ
แต่ผมตาย
ไม่ทันหนึ่งวงใช่ไปตายหนึ่งคน
อ้วายรอด ไอ้วายรอด
โอ้ย sorry เมื่อกี้สงสัยโดดเร็วไป
เราเข้าใกล้ละเข้าใกล้ละ
เกือบแล้วเกือบแล้วแต่ทุกคน5 คนรอดตลอดแล้วตอนนี้เริ่มคือมือมาแล้วตอนนี้นะ
เขาเรียกว่ามีแรงฮึด
มีฮึดแล้วมัน4 ทุ่มแล้วไงมันแพ้ไม่ได้แล้วตอนนี้
มีแรง ผมบอกเลยว่าการเคออสผมมันเยอะมาก
เยอะมาก ที่มีจนล้นน่ะ170 180ใครไม่เข้าเนี่ย
ผมบอกเลยว่า
มีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6มันก็คงมีแค่นี้แหละอีก2 คนมันไม่เล่นแล้ว
ใช่เหรอ พี่นุ๊กไม่อยู่พี่นุ๊กไปไหนอะ
ไม่รู้
จีนา
พี่นุ๊ก
เนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่กับแฟนน่ะอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไรเราหัวหอก5คน เหมือนเมื่อกี้
เอาวะหัวเรือหัวเรือ
เต็มที่แล้วเนี่ย
นี่ครับวะ โอเครอดละ
พี่ถอย
โอ้แล้วพายุตรงนี้โดนผมตาย
อะไรเนี่ย
หิน
ยืนเฉยๆเองก็รอดแล้ว
เออติดหินโอ้
ยืนเฉยๆเลยก็ไม่ต้องทำอะไรเลยบอสไม่เลงเองอยู่แล้วเฟสแรกอ่ะเนี่ยครั้งแรกเนี่ย ไม่เป็นไร ยังมี4คน ดู เป็นใครวะ
ลิงยามาฮ่า
โอเค
โอเคเราหมดสวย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 เลย
สวย คนมีกันไอเย็นกันหมดเลยนะเนี่ย สวยแค่นั้น
ฮุกยานี่มั้ง
นี่คนอ่ะ
สี่
เอ้า
3
เอาสามเหรอ มันจะโดนอะไร
เอาละ โดนอะไรตายอันนั้นน่ะ
เริ่มคิวโดนอะไร
ไม่รู้เรียบร้อย
เอาตายเหลือสองแล้ว
โอ้ยทำไมเราไม่มายืนด้วยกันโอ้ย เนี่ยถ้าวงอย่างเงี้ยมันได้นะมันไม่เหมือนเมื่อกี้นะเข้าใจปะมันหันหน้าข้างๆอ่ะอันเนี้ยมันคือมันวงแบบวงกว้างหน่อยอ่ะ มันกระโดดได้ไกลกว่า เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบวงรีหน่อยอ่ะ เนี่ยมันจะอย่างนี้ได้อ่ะอันนั้นมันไม่ได้อ่ะมันแคบไปหน่อย
แข็งแข็งระวังแข็งระวังแข็ง
เช็คแล้วพี่เช็คแล้ว
เดี๋ยวผมข้างล่างนะ โอ้เยอะมากอ่ะ หมดอะข้างล่างหมดแล้วโอ้โห
สวย
เฮ้ย
ได้หนึ่งอันไม่ทันอันสุดท้ายพอดี
ผมอ่ะโอ้โหเสี้ยววิ
ใช่อันสุดท้ายพอดี
เหมือนอาไทยจะตายนะ <laughs> เลือดหมดตัว
เลือดหมดตัวใช่เมื่อกี้ <laughs> เลือดหมดตัว
เลือดหมดตัวตายอะเรา
เดี๋ยวซื้อยาวิ่งไปก่อน นี่ทำไมซื้อได้8อันว่าตังค์หมดเลยไงวะเนี่ย
เอาว่ะสามหัวเรือเขายัง ยืนหยัดในการสู้
มันผ่านได้ไงเข้าใจไหม
ขอแค่แบบฟุกรอด5คน
เออรอดให้หมดอ่ะใช่ มันจะต้องมีอะไรขัดจังหวะนิดนึงตลอดเลยพอจะรอด5คน
คืนนี้จะเซอร์ไพรส์
อย่างแรกเลยทุบแรกอะเป็นยืนนิ่งๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยมันตามพี่อยู่แล้ว
ได้ โอเคโอเค อ๋อเจียมอนจะตีตายเอาอ๋อโดนอะไรอ่ะ
อ่ะ โดนอะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ย
ดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อยดูเลือด
บอสกำลังตี
ดูเลือดหน่อยขอดูเลือดหน่อย
เนี่ยมันตามพี่อยู่แล้วถอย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 
มีคนตายคนหนึ่ง
เฮ้ยไอ้นี่ไม่ตายเว้ยอ๋อเรื่องมันอยู่ในห้อง
อ๋อคนไม่ก็เห็นตาย
ไอ้หน้าฟ้าเรียบร้อย
อ๋อรอดรอดเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่เล่นนะ
มันอยู่ในห้องเปล่า
<laughs> มันไม่ได้เล่น
มันอยู่ในห้องแต่งตัว
ไม่เป็นไรเราอยู่5คนนี่ เหมือนเดิม5คนเดิม
รวบรวมความกล้าให้
ดูแล้วดูแล้วระวัง
The story เอ้ยตอนนี้ผมไม่ดีนะจัดการเลย
ระวังระวัง
เดี๋ยวตีมอนให้
ก็ตีลูกน้องช่วยเขาหน่อย
แต่เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่างเบ๊ะแซดยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
สวย สวย
ทรงยังเบ๊ะ
ไป ไอ้กระจกรอดหมดเว้ย
ใจให้รักเธอก็คงต้องปล่อย
ไป
ปล่อยหนุ่มแบดบอย
สู้ๆ อย่างนี้แล้วมันขยับแล้วมันขยับแล้วมันแถวๆนี้แล้ว
อ่ะเหลือ4เหลือ5เว้ยเหลือ5
เหลือ5เหลือ5เบิร์ดก่อนเลยเบิร์ดก่อนเลยตอนนี้ได้แป๊บหนึ่ง นี่โอ้โหตรงนี้แหละสวยแล้ว โอ้ยเหี้ย
มันหลอก
ใช่มันหลอกคล้ายๆกันแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ โหยากเลยอันเนี้ย
ได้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 
ระวังระวังระวัง มันได้อยู่แต่มันยาก
ต้องแบบ
นี่ผ่านแล้วผ่านแล้ว
พวกวนๆหน่อยเอ๊ะสวยเหลือ
สวย
มุมเดิม
5 คนเหลือ5คนเหมือนเดิมอ่ะ
นะพบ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 
มามามาสวยพี่สวย
ไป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 เดี๋ยวไปขวา อันนี้ที่กระโดดเยอะเลยสบายหน่อย แต่มันจะออกไปข้างนอกเยอะนะ
เฮ้ยเบียร์
สวย
สวยจัดสวยจัดรอนี้บอกเลยว่า
ระวังระวัง
The best
ผมซ้ายนอกผมซ้ายนอกเดี๋ยว
เอาผมขวานอกผมขวานอกผมขวานอก
ผมซ้ายนอกผมซ้ายนอก
ล่าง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 
ผมขวาผมขวา
สวย
ใต้ตีนใต้ตีนสวยสวยไม่ตายเลยเลือดไม่ลดมันด้วยสวยมันแบ่งกัน damage
สวยสวยสวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม The God แม่
สวย perfect perfect
มากสวยมากทุกคน
เดี๋ยวรอรอบสองเดี๋ยวลากให้
ได้คน
ไปยืนกลุ่มๆกันไว้เลยเดี๋ยวเพราะมันจะเล็งพี่อยู่แล้วอีกรอบนึงอ่ะ ผ่านเลยเว้ยอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวจะดูรอบเนี้ยเดี๋ยวมันจะเล็งพี่ เดี๋ยวเราไปยืนคนเดียวฝั่งนี้เอง โอเคเบิร์ดมีบ่อพิษวางยัดไปให้หมดมีอะไรกดให้หมด
ยัดอยู่ยัดอยู่ยัดอยู่
โอเคไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้น เดี๋ยวล่างเอง สวยไป ต่อไปกระจก กระจกผ่านก็จบแล้ว
ข้ามเฟสไปเลย
ข้ามเฟสเลยข้ามเฟสเลยข้ามเฟสเลยมันเหลือแค่นี้
ข้ามเพจไปเลย ข้ามเพจไปเลยข้ามเพจไปเลย
โอ้ไม่ต้องกระจกแล้วไม่ต้องกระจกแล้วโอ้มันบัฟไปกระจก นี่สวยสวยสวยไม่หลอกอันนี้ไม่หลอกสวยไปวนวน ระวังระวัง
โอเค
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วอันนี้ผ่านแล้ว
เยี่ยมเลย วู้ฮู้
อู้
ป่าล้ว
มึงตายมึงตายมึงตาย
วู
ล่อมันเหมือนเดิมล่อเหมือนเดิมล่อเหมือนเดิม
้
รอไว้เปล่ารอไว้ผมรอไป
อย่าประมาท
ใน
แล้ว
เอ
สวย
อป่าแล้วเว้ย
วู้ฮู้
ไม่ได้กองแต่ก็ดีใจเว้ย